ปีคริสต์ศักราช สองพันเจ็ดสิบห้า โลกทั้งโลกเกิดภาวะแห้งแล้งอย่างฉับพลัน และเกิดโรคระบาดที่รุนแรง
เราอยู่ไม่พ้นเดือนหน้ากันแน่
จริงๆ แล้วก็ยังมีความหวังอยู่
ทางทิศบูรพา มีของวิเศษสิ่งหนึ่ง ที่สามารถที่จะพลิก ฟื้นแผ่นดินให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ ต้องมีคนเสียสละไปเอามันมา
แต่การจะไปถึงจุดหมายปลายทาง มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะระหว่างทางเต็มไปด้วยอันตรายมากมายที่พวกเราต้องฝ่าฟัน
ตำนานที่ท่านผู้เฒ่าเล่ามีอยู่จริง